สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ั บ กลับมาพบกับพวกเราอีกแล้วครับ ที่ร้าน Thunderbike นนทบุรีนะครับ วันนี้เราจะพามาพบกับรถตระกูล
ค่ะ
MT Series จาก Yamaha นะครับ เรามีตั้งแต่ MT03 ยัน 10 เลยนะครับ มีรุ่นไหนกันบ้าง เดี๋ยวเราพาไปชมกันเลยนะครับ
เชิญค่ะ
คันแรกกันเลยนะครับ คันนี้เป็น MT10 นะครับ จดปี 2018 วิ่งเพียง 10,000 กิโลนะครับ ราคาอยู่ที่ 319,000 นะครับ เริ่มต้นฟรีดาวน์ไปเลยนะครับ คันนี้มีของแต่งรอบคันเลยนะครับ นี่เริ่มจากคันนี้เลยนะครับ ชิวหน้าแต่ง MRA นะครับ ชุดการ์ดหม้อน้ำแต่งนะครับจาก Evotech นะครับ การ์ดบนล่างเลยนะครับ แล้วก็มีชุดกันล้มนะครับ หน้ากลางหลังนะครับ Evotech ทั้งชุดเลยนะครับ สภาพสวยสีเดิมโรงงานนะครับ ใครสนใจคันนี้นะครับ สามารถติดต่อได้เลยนะครับ
อ่ะมาดูกันต่อค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นเจ้า MT-09 ปี 2018 นะคะ รถคันนี้เปิดราคาอยู่ที่ 299,000 บาทค่ะ ให้ชมรอบคัน คันนี้มีกระจกเดิม เอ้ย กระจกแต่งค่ะ ขออภัยนะคะ มีชิลแต่งมาให้พร้อมนะคะ นี่สภาพรอบคันถือว่าสภาพสวยเลยนะคะ กาดหม้อน้ำกันล้มแต่งมาพร้อม ท่อแต่งอาคาพร้อมเลยค่ะลูกค้า สภาพสวยๆแบบนี้นะคะ พี่ๆท่านใดสนใจเข้ามาดูรถหน้าร้านได้เลยนะคะ
ครับอีกคันหนึ่งนะครับนี่เลยเจ้า MT-09 เหมือนกันคันนี้นะครับเป็นรถปี 2018 ครับเลขไมล์ 6,000 กิโลเท่านั้น 269,000 บาทนะนี่นะครับ สภาพรถสวยๆเลยนะชิวหน้าแต่งมีมาให้แล้วนะครับกาดหม้อน้ำแต่งมีให้นะครับ นี่นะฮะเครื่องสวยๆคันนี้นะครับเป็นท่อแต่งทรง SC นะ
มาเดี๋ยวเรามาชมคันนี้กันต่อครับ MT-09 นะครับ จดปี 2018 วิ่ง 5,000 โลนะครับ 249,000 บาทนะครับ เดี๋ยวเรามาดูคันนี้กันเลย คันนี้เป็นรถตัวสีดำนะครับ ลิ้นสีแดงนะฮะ มีชิลหน้าแต่งนะครับจาก Mactec มี part คาร์บอนบังโคลนหน้านะครับ มีการ์ดหม้อน้ำนะครับ มีชุดกันล้มแต่ง มีเกียร์โยงแต่งจาก Lightech นะครับ สภาพสวยเลยทีเดียวนะครับ ล้อสีทองตัดกับสีดำนะครับ ขึ้นมากๆเลย ใครสนใจคันนี้ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ
เรามาดูอีกคันหนึ่งนะครับตัวนี้เป็นโฉมหนึ่งนะครับนี่รถปี 2016 นะครับเลขไมล์ 23,000 กิโล 179,000 บาทนะครับเครดิตดีฟรีดาวกันไปเลย นะฮะนี่สภาพรถสวยๆเลยนะสมบูรณ์นะครับ นี่ยางนะครับเป็น Pirelli Rosso 2นะครับสภาพใหม่กริบเลยนะ crash bar แต่งมีมาให้แล้วกาดหม้อน้ำมีให้นะครับ ท่อแต่งนะครับเป็น slip-on ของมิวนะครับนี่ไทเทเนียมนะสภาพสวยเลย
มาเดี๋ยวเรามาชมคันนี้กันอีกคันหนึ่งนะครับ คันนี้เป็น MT-09 Street Rally นะครับ จดปี 2015 นะครับ วิ่งมาแค่เพียง 4,000 โลนะครับ ราคาเปิดที่ 229,000 บาท กับคันนี้นะครับ ออปชั่นแต่งเต็มเลยนะครับ รอบคันเลยนะฮะ มาดูกันก่อนครับ คันนี้มีชิวหน้าแต่งนะครับ ชุดบนนะครับ ก็จะมีชุดปั๊ม Brembo อิตาลีนะครับ พร้อมกระปุกแต่งนะครับ แล้วก็มีชุดกันสะบัดจาก YSS นะฮะ แล้วก็มีมือคลัตช์นะครับจาก TWN นะครับ มาดูด้านล่างกันต่อนะครับ คันนี้มีกาดหม้อน้ำมาให้แล้วนะครับ แล้วก็มีชุดกันแคลงเครื่องนะครับ บนล่างเลย แล้วมีชุดท่อแต่ง Akrapovic นะครับ คันนี้เป็นท่อ full เลยครับ เป็นท่อแท้นะครับ ช่วงชุดนี้เบิกใหม่ก็หลายหมื่นเลยนะครับ คันนี้เปลี่ยนยางมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นมิชลินไพลอตสภาพใหม่ๆเลยนะครับ ใครสนใจคันนี้นะครับ มาดูได้เลยนะครับ ไม่ผิดหวังครับ
อีกหนึ่งคันนะครับนี่โฉมใหม่ล่าสุดเลยนะสำหรับเจ้า MT-07 นะครับรถคันนี้จดปี 2022 นะฮะเลขไมล์ 8,000 กิโล 219,000 บาทเท่านั้น นะครับนี่นะฮะกระจกแต่งนะครับปลอกแฮนด์แต่งโดมิโนนะ ชิวหน้าแต่งมีมาให้แล้วนะครับกาดหม้อน้ำมีให้นะครับยางสภาพใหม่ๆกันเลยนะ นี่คันนี้นะครับมาพร้อมกับท่อฟลูนะครับของไดโวเลยนะครับ เสียงเนี่ยต้องบอกเลยว่ารับประกันความมันแน่นอน
มาเดี๋ยวเรามาดูคันสุดท้ายกันเลยครับ MT-03 ปี 2018 วิ่ง 4,000 โล ราคา 99,000 บาทนะครับ เริ่มต้นฟรีดาวน์นะครับ คันนี้สีสันสวยงามจี๊ดจ๊าดจับใจแน่นอนนะฮะคันนี้วิ่งน้อยด้วยนะครับ ดูสีรอบคันได้เลยนะครับ คันนี้เป็นรถสีเดิมรอบคันเลยนะครับ ไม่มีอุบัติเหตุหนักมาแน่นอนนะครับ มาพร้อมกับชุดปลายท่อแต่งนะครับ ทรง Akrapovic นะครับ ราคาประหยัดขนาดนี้นะครับ ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ
โอ้โห บอกเลยว่าแต่ละคันที่คัดมานะคะ
ใช่
สภาพสวยนะคะ ลูกค้าของแต่งแน่นทุกคันนะคะที่สำคัญมีโปรโมชั่นให้ด้วยนะคะเดือนนี้เราฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ทุกคันเหมือนเดิมค่ะ
ครับผม ใช่ครับ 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 ส่งรถฟรีทั่วประเทศ
ส่งฟรีพร้อมด้วยเอาเป็นว่าดูแลจบเลยนะคะพี่ๆท่านใดสนใจนะ
นะครับค่าโอนอะไรฟรีหมด ใช่ครับ
เข้ามาดูรถที่หน้าร้านได้เราเปิดบริการทุกวัน
ใช่ครับ
9 โมงเช้าถึง 1 ทุ่มนะคะ
หรือติดต่อทางออนไลน์ก็ได้นะครับที่ร้านเรานะครับมีทุกช่องทางเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น
ได้เลย
Facebook Fanpage นะครับ TikTok นะฮะมีอะไรอีกครับ
ใน LINE Official ก็สามารถติดต่อได้นะคะ
LINE Official ก็มีใช่ครับ
เอาเป็นว่าถ้าสนใจยกหูโทรเข้ามาก็ได้ถ้าสายด่วนนะ
ได้ครับถ้าไม่สะดวกมาโทรมาได้เลยนะครับไม่ต้องห่วงเลย
โอเค ได้ค่ะ วันนี้อาจจะต้องประมาณนี้แล้วกันนะคะ
นะครับ
เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปรีวิวหน้านะคะ
อ่า
วันนี้ขอบคุณลูกค้าทุกๆท่านมากๆนะคะ
ใช่ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ